ใส่ใจได้แค่มองอยากลองทักแชทมาเลยจ้า
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ เพจเรามีครีมนำเสนอเลยค่ะ ครีมทาหน้าใสวิ้งเลยค่ะ ใช้แล้วไม่เหนอะหนะนะคะ ซึมซับเร็วค่ะ ถูกและดีมีเพจเราเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้วันดี
วันดี
เพจเรารับสมัครแม่ค้าจำนวนมาก รายละเอียดหน้าเพจเลยนะจ๊ะ
รีบๆเลยจ้าเหลือแค่10ท่านแล้วนะจ้า
อุ้ยอยากได้ลิปนี้จังเลย นี่ไงเธอเคยเห็นหรือเปล่า
แป๊บนึงนะเหมือนจะมีในกระเป๋าเลย นี่ไงเธอสนใจหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่มันแพงมากเลยนะเธอ เธออยากได้หรือเปล่าล่ะ อยากได้สิแต่ไม่มีตังค์อ่ะ
นี่เธอลองมาสมัครเป็นตัวแทนขายครีมกับฉันไหมล่ะ ปากแดงและหน้าต้องขาวด้วยนะจ๊ะ ลงทุนหลักร้อยได้กำไรหลักพันนะจ๊ะ
ช่วงนี้เธอว่าอากาศร้อนไหม ร้อนค่ะ หน้าดำไปหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้ไปทำอะไรมา หน้าก็ขาวปากก็แดงออร่าไปเลยจ้า กรี๊ดค่ะ นี่มันลิป The Oil The Oil The Oil Collection ใหม่ค่ะ นี่จ้า ฉันไปสมัครตัวแทนขายครีมกับน้องกระติมมาแล้วจ้า ปังๆ มากเลยจ้า พวกเธอสนใจไหมล่ะ
สวัสดีจ้า
มาพบกันอีกแล้วนะคะ พร้อมกับสโลแกนของเพจเรา
ครีมดี ราคาดี คุณภาพดี รวยเลยจ้า
ครีมใช้แล้วหน้าใสจริงไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ
เดี๋ยวขออ่านเม้นก่อนนะ
ได้เลยจ้า
คุณนัทบอกว่าครีมดีจริงจ้า
ใช่เลยจ้า ดีมากเลยค่ะ
คุณแพรบอกว่าส่งไวมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
รบกวนคุณลูกค้าที่มีปัญหาติดต่อ inbox หน่อยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ บ๊ายบาย
ทำไงเดี๋ยวแกคุณลูกค้าเขาขอเงินคืนเต็มไปหมดเลย ถ้าเราไม่ให้เงินเขาเขาจะแจ้งตำรวจหรือเปล่าแกฉันกลัว
ฉันก็กลัวแก เงินก็หมด ตัวแทนก็ยกเลิก เพจก็โดนกีดกั้น สมาชิกก็หมด ชีวิตนี้จะมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย
เป็นไงคะ ไม่ต้องร้องค่ะ สิบตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้
นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
วิธีการรู้เท่าทันโลกโซเชียล
1
อย่าหลงเชื่อเพื่อนที่ไม่เห็นหน้า
2
อย่าโพสต์ให้โจรรู้
3
ระวังไวไฟปลอม
4
ระวังโปรแกรมปลอม
5
ดูให้ดีก่อนโอนเงิน